ดีครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่หลังสวนธนบุรีจะเข้า สถานีห้วยทรายใต้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะจะนำขบวนในหัวจากยี่ห้ออะไรและหมายเลขอะไรนะครับ สองห้าสี่นะครับหลังสวนธนบุรีนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นหัวจากยี่ห้ออะไรแล้วก็เป็นหมายเลขอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีห้วยทรายใต้นะครับ โอ้มีเสียงกระหึ่มด้วยครับ ขบวนนี้จะเข้าจอดสถานี ห้วยทรายใต้นะครับ จะจอดนะครับ เห็นแล้วนะครับว่าทำมาด้วยอะไรแต่ยังไม่รู้นะครับว่าหมายเลขอะไรนะครับทำขบวนโดยหัวจักรอัลสตอมนะครับแต่มาดูนะว่าอัลสตอมหมายเลขอะไรนะครับ สองห้าสี่ มาดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ หลังสวนธนบุรีทำขบวนมาโดยอัลสตอมหมายเลข สี่สองสองหกครับ โอ้ไม่กินเบรกด้วยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะนี่เลยนะครับหลังสวนธนบุรีนะครับขบวนที่สองห้าสี่นะครับ ออกแล้วนะครับ สำหรับเออ ก็สำหรับขบวนนี้นะครับเมื่อออกจากสถานีห้วยทรายใต้ไปแล้วก็จะไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีห้วยทรายเหนือเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็จอดแป๊บเดียวนะครับขบวนนี้ หลังสวนธนบุรีนะครับ โหเอาซ่อมควันขโมงเลยนะครับ ก็ ก็ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ